สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง ค่ำวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็หลายพื้นที่ยังคงมีฝนถล่มหนักต่อเนื่องในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ แล้วก็หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีอากาศเย็นนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะโซนอีสานตอนบน เริ่มที่จะมีอากาศหนาวเย็นในขณะที่ในโซนแถวทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ ภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้นะครับขณะนี้มีฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับน่าจะต่อเนื่องจนถึง คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนในช่วงหัวค่ำนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวเชียงใหม่นะครับแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายแถวแม่ฮ่องสอนนะครับแถวพิษณุโลก แถว จังหวัดตากนะครับรวมทั้งในโซนกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงคืนนี้อาจจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ตก แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็เมื่อเช็คภาพรวมของเรดาร์ฝนเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเจาะดูเป็นรายอำเภอนะครับก็จะมี ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับอยู่โซนนี้ในช่วงหัวค่ำนี้แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแถวอำเภอปายนะครับ แถวอำเภอพร้าวเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ได้หลายพื้นที่นะครับชัยปราการนะครับ แล้วก็แถวลำพูนลำปางบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับพิษณุโลก แพร่นะครับมีกลุ่มฝนนะครับสามเงาจังหวัดตากนะครับแม่ระมาดตากอำเภอเมืองตากนะครับ แถวพบพระแถวแม่สอดแถวกำแพงเพชรนะครับอำเภอพานกระต่ายมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของพิษณุโลกเนินมะปรางพิษณุโลก ชนแดนเพชรบูรณ์มีกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้ ซึ่งก็น่าจะตกต่อเนื่องจนถึงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้เช่นเดียวกับในโซนภาคกลางมีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่แถวกาญจนบุรี แถวอุทัยธานีแถวราชบุรี แถวนครปฐม พอมาโซนตะวันออกก็จะมีกลุ่มฝนอยู่แถวโซนชลบุรีพัทยาระยองแกลงจันทบุรีตราดมีกลุ่มฝน ในส่วนของภาคใต้ แถวชุมพรนะครับแล้วก็โซนด้านล่างสุดนี้ฝนถล่มหนัก สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชตรัง หาดใหญ่สงขลาสตูลยะลานาราเอ่อยะลานราธิวาสปัตตานีมีกลุ่มฝนในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ ในขณะที่โซนแถวอีสานตอนบนตอนนี้เริ่มที่จะมีอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วยรายงานมาได้สถานการณ์ ฝนสถานการณ์อากาศหนาวเป็นยังไงบ้างนะครับมาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปนะครับโดยการรายงานลักษณะสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่มาขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ชมที่แจ้งข่าวในเรื่องของ สภาพอากาศในพื้นที่มานะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นในส่วนของเรดาร์ฝนที่ระบุเป็นรายอำเภอ โดยเริ่มต้นจากในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนก่อน ก็นี้นะครับก็จะมีในส่วนของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีกลุ่มฝน อำเภอปายมีกลุ่มฝน อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่มีฝนอำเภอฝางเชียงใหม่ อำเภอพร้าวเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ริม อำเภอสะเมิงอำเภอแม่แตง อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายมีฝนนะครับอำเภอวังเหนือลำปาง อำเภอแจ้ห่ม อำเภอแม่เมาะ อำเภอวังชิ้น อำเภอสูงเม่นแพร่อำเภอเด่นชัยอำเภอเมือง อำเภอสบเมย อำเภออมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอลี้ลำพูนอำเภอแม่พริกลำปางอำเภอเถิน อำเภอสามเงาตากอำเภอบ้านตากจังหวัดตากอำเภอเมืองตาก อำเภอพรานกระต่าย อำเภอวัดโบสถ์อำเภอชาติตระการ อำเภอแม่เมาะลำปางโซนนี้สูงเม่นนะครับแพร่มีกลุ่มฝนที่ยังคงตกต่อเนื่อง โซนนี้จะมีทั้งฝนและหนาวนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตก เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มจะเย็นลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้สัมผัสในส่วนของทั้งฝนและหนาวในช่วงนี้ ในโซนภาคเหนือและก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งได้นะครับในโซนภาคเหนือด้านตะวันตก ไปดูภาคเหนือตอนล่างบ้างนะครับในโซนของเรดาร์จังหวัดพิษณุโลกก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่อำเภอสูงเม่น อำเภอเถินลำปางอำเภอแม่พริกลำปางอำเภอสามเงาตาก อำเภอบ้านตากจังหวัดตากอำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากอำเภอพบพระ อำเภอโกสัมพีนครกำแพงเพชรอำเภอพรานกระต่าย อำเภอเมืองกำแพงเพชร อำเภอลานกระบือ อำเภอสากเหล็ก พิจิตรนะครับอำเภอเมืองพิจิตร อำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์เนินมะปรางเพชรบูรณ์นครไทยพิษณุโลกวัดโบสถ์พิษณุโลกเด่นชัยแพร่ นาน้อยน่านเวียงสาน่านโซนนี้มีกลุ่มฝนนะครับเมืองนครสวรรค์ ลาดยาวนครสวรรค์โกรกพระนครสวรรค์มีกลุ่มฝนแม่วงนครสวรรค์มีกลุ่มฝน ชนแดนวังโป่งก็เป็นกลุ่มฝนที่น่าจะตกต่อเนื่องนะครับในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ ดูทิศทางของกลุ่มฝนแถวพิษณุโลกนี้นะครับเรดาร์พิษณุโลกค่อนข้างจะแช่พอสมควร ภาคเหนือด้านตะวันตกเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกสะสมมาเป็นเวลานานนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมไปดูโซนอีสานนะครับอีสานตอนนี้อุณหภูมิลดแล้วนะครับในโซนแถวภาคอีสานตอนบนแล้วก็ในโซนตะวันออกฝั่งนี้ตะวันตกฝั่งนี้ เพชรบูรณ์มีฝนด่านซ้ายเลยบางส่วนมีฝน อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์บางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับวังโป่งมีกลุ่มฝนบางส่วน ถ้าดูจากเรดาร์ของสกลนครจะไม่มีกลุ่มฝนแล้วนะครับจะมีในส่วนของอากาศหนาวเย็นแล้วโซนอีสานในช่วงนี้ ไปดูในโซนภาคกลางบ้างนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่สังขบุรีกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอบ่อพลอยอำเภอหนองปลือกาญจนบุรีอำเภอเมือง อำเภอบ้านโป่งอำเภอท่ามะกา อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์อำเภอเนินมะปราง อำเภอเมืองพิจิตรอำเภอสากเหล็ก อำเภอลานกระบือกำแพงเพชรพรานกระต่ายกำแพงเพชร โกสัมพีนครอุ้มผางตากเมืองพิษณุโลก อำเภออัมพวาสมุทรสงคราม อำเภอเมืองราชบุรีอำเภอบ้านโป่งอำเภอท่ามะกากาญจนบุรีมีฝน เดี๋ยวเราเช็คในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เคลื่อนตัวจากตะวันออกไปตะวันตกอย่างช้าๆและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังในโซนนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วดูเรดาร์สมุทรสงครามก็จะเห็นในส่วนของกลุ่มฝน ในโซนภาคตะวันออกอยู่โซนนี้บางละมุงชลบุรีปลวกแดงระยองอำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลงระยองมีกลุ่มฝน อำเภอวัดเพลงราชบุรีอำเภอบ้านโป่งอำเภอท่ามะกา อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีบ่อพลอยหนองปลือศรีสวัสดิ์มีกลุ่มฝนทองผาภูมิอำเภอไทรโยคบ้านโป่งนะครับโซนนี้นครชัยศรี ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เคลื่อนตัวจากตะวันออกขึ้นไปตะวันตกเฉียงเหนือและค่อนข้างจะแช่ตัวในส่วนของกลุ่มฝนนี้นะครับ ไปดูในโซนภาคใต้บ้างเรดาร์ที่ชุมพรจะมีกลุ่มฝนอยู่โซนด้านตอนล่าง มีกลุ่มฝนที่ท่าแซะชุมพร อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์อำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอไชยาอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าฉาท่าฉวางอำเภอท่าฉางนะครับขออภัยสุราษฎร์ธานี อำเภอวิภาวดีสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านตาขุนอำเภอกะเปอระนองอำเภอสุขสำราญระนอง อำเภอพนมสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์นะครับคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีพุนพินสุราษฎร์ธานี อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอพระแสง อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอดอนสัก อำเภอบ้านนาสารอำเภอบ้านนาเดิม อำเภอ เวียงสะ มีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับสุราษฎร์ธานีฝนตกเกินครึ่งหนึ่งของตัวจังหวัดนะครับ อำเภอลานสกานครศรีธรรมราชมีฝนอำเภอพรหมคีรี อำเภอฉวาง อำเภอถ้ำพนรา อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอพิปูนอำเภอนบพิตำมีกลุ่มฝนเดี๋ยวไปดูเรดาร์ในส่วนของด้านล่างสุดนะครับนี่นะครับเจอกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในส่วนของ ด้านตอนใต้สุดของประเทศไทยนะครับ อำเภอนบพิตำอำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชอำเภอฉวาง อำเภอถ้ำพนรา อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอนาบอนอำเภอช้างกลาง อำเภอลานสกาอำเภอพรหมคีรีอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชบางขันนครศรีธรรมราช อำเภอวังวิเศษตรังอำเภอห้วยยอดอำเภอรัชดา อำเภอป่าพยอม อำเภอนาโยงจังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาว อำเภอปะเหลียน อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอนอำเภอปากพยูน อ่าวลึกกระบี่เขาพนมกระบี่เมืองกระบี่ อำเภอทุ่งว่าสตูล อำเภอมะนังสตูลอำเภอควนกาหลงอำเภอท่าแพ อำเภอรัตนภูมิสงขลาหาดใหญ่ คลองหอยโข่งสะเดา นาทวี อำเภอสะบ้าย้อย กาบัง ยะหา บันนังสตาทานโต ศรีสาครรือเสาะนราธิวาสเจาะไอร้องสุไหงปาดีจะแนะ มีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดูทิศทางของกลุ่มฝนชุดใหญ่ชุดนี้ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับนี่นะครับค่อนข้างจะแช่นานและก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนที่ยังคงตกหนักต่อเนื่องในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับวันนี้ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากถ้าดูจากเรดาร์ของภูเก็ตนี่นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงเวลาหัวค่ำนะน่าจะตกต่อเนื่องคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของอุณหภูมิในช่วงหัวค่ำนี้ ก็หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีอุณหภูมิลดลงนะครับในโซนแถว ทางด้านภาคอีสานก็เริ่มที่จะมี ในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับเคลื่อนตัวลงมานะครับเดี๋ยวค่ำคืนดึกๆก็น่าจะมีอากาศเย็นนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ